ภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับเป็นภาวะฉุกเฉินที่ทุกคนควรจะทำการรักษาได้นะครับ สวัสดีครับชื่อคุณหมอฟิลิปนะครับเป็นคุณหมอเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับโดยที่ในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการดูแลผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นเบื้องต้นนะครับ อย่างแรกสุดเลยเราต้องทำการประเมินก่อนว่าผู้ป่วยต้องได้รับการช่วยเหลือหรือเปล่านะครับโดยการปลุกด้วยเสียงก่อนหากผู้ป่วยไม่ตื่นนะครับให้ทำการตบบ่าที่สองข้างหากผู้ป่วยไม่มีการตอบสนองหรือไม่ตื่นนะครับเราต้องรีบขอความช่วยเหลือก่อนโดยโทรหาเบอร์ 1669 เป็นการเรียกรถพยาบาลการแพทย์ฉุกเฉินหรือรถ EMS จากนั้นหากผู้ป่วยไม่หายใจหรือหายใจเฮือกร่วมกับปลุกเราไม่ตื่นเราต้องทำการกดหน้าอกทันทีครับ ขั้นตอนการกดหน้าอกนะครับอย่างแรกสุดเลยถ้าผู้ป่วยไม่ได้อยู่บนพื้นแข็งที่ราบนะครับเราต้องทำการย้ายผู้ป่วยมาบนพื้นแข็งที่ราบก่อนจากนั้นให้คุกเข่าข้างลำตัวผู้ป่วยตำแหน่งวางมือที่เราจะทำการกดหน้าอกนะครับเราจะวางที่ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอกของผู้ป่วยหรือเลยบริเวณลิ้นปี่ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับโดยที่ให้แบมือข้างหนึ่งวางบนหน้าอกผู้ป่วยอีกมือหนึ่งประสานกันนะครับแล้วก็วางบนกระดูกหน้าอกผู้ป่วยครับแขนเราทั้งสองข้างจะต้องตึงโน้มตัวไปด้านหน้าของผู้ป่วยนะครับแล้วกดด้วยความลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตรหรือ 1 ใน 3 ของความหนาของหน้าอกของผู้ป่วยนะครับโดยที่กดในอัตราเร็วประมาณ 100-120 ครั้งต่อนาทีหรือถ้าไม่มั่นใจก็ประมาณจังหวะของเพลงคุกกี้เสี่ยงทายครับให้ทำการกดหน้าอกไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีคนอื่นมาช่วยเหลือหรือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจหรือที่เรียกกัน AED มาถึงนะครับ คำตอบคือได้นะครับเราสามารถทำการกดหน้าอกผ่านเสื้อได้เลยครับ จุดนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเนื่องจากผู้ป่วยได้หมดสติไปแล้วครับ คำแนะนำก็คือถ้าหากไม่มั่นใจสามารถทำการกดหน้าอกไปได้เลยครับ สรุปนะครับการประเมินว่าต้องทำการกดหน้าอกผู้ป่วยหรือทำการ CPR ผู้ป่วยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญทุกคนควรจะรับทราบไว้ อย่าลืมนะครับถ้าปลุกผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยไม่ตื่นไม่หายใจหรือหายใจเฮือกให้รีบโทรหา 1669 แล้วทำการกดหน้าอกทันทีนะครับ